อาจอ่านตันอุราอกเราเอ๋ยเกิดมาพบพาแต่ความผิดหวัง บาปรู้ไม่สิ้นโคบินประดัง ชีวิตแสนเบื่อแสนชังบางครั้งคิดไปขอตายดีกว่า อาจอ่านตันสวงใน อกเราเอ๋ยผิดใคร หรือต้องสาไปให้บาปนา ผิดหวังทุกอย่างมางใจเจียนบ้า รอยช้ำบนคราบน้ำตาจะทรมาถึงปานใด ควรคิดครวญทเวทมองตัวเหมือนเศษคนจนใจ ไม่เคยคิดแข่งบุญใคร อกเอ๋ยแปลกใจ เกิดมาอย่างใดผิดหวังทุกราย อาจอ่านตันหรือดี อธิษฐานชาตินี้ขอเพียงชาติเดียวเถิดนา
หลายชีวิต มาร่วมทางกันครั้งเดียวจากที่ต่างๆ แต่ละชีวิต เคยประกอบกรรมมาแล้วทั้งสิ้น มากน้อยก็สุดแล้วแต่บุคคล แต่เหตุไฉนชีวิตเหล่านั้นจึงต้องมาสิ้นสุดลงด้วยเหตุอันเดียวกัน ในเวลาเดียวกัน สถานที่เดียวกัน แต่ละชีวิต จะเคยประกอบกรรมอันร้ายแรงมาเหมือนกันหมดทีเดียวหรือ ดูไม่น่าจะเป็นไปได้ สำหรับบางคน อาจเป็นผลสนองตอบแทนความชั่วบางอย่าง
ถึงคราวจะตายพระก็ช่วยอะไรไม่ได้
บางคนอาจเป็นผลสนองความตั้งใจและความปรารถนา และบางคนอาจเป็นเพียงทางออก หรือมิฉะนั้น อาจเป็นแต่เพียงจุดจบในประโยคชีวิตที่ยืนยาว แต่ละชีวิตที่จะบรรยายต่อไปนั้น เป็นคำตอบอันกระท่อนกระแท่น ที่มนุษย์ธรรมดาสามัญผู้มิใช่พรหม จะให้แก่กันได้เท่านั้นเอง
ศพนี้ชื่ออะไร มีใครรู้จักไหม
ไม่มีใครรู้จักเลยเหรอ
ผมจะได้ลงบันทึกไว้ว่าเป็นศพชายไม่ทราบชื่อ